ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ครู SAKORN PANTOng ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านผางอุดมสมบูรณ์วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันอายุ สามสิบแปด ปี เจ็ด เดือน ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกเคมี จากสถาบันราชภัฏพระนคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู จากสถาบันราชภัฏพระนคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาหลักสูตรและการสอนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยณโรงเรียนสุเหร่าเขียวเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ดำรงตำแหน่งครูณโรงเรียนสุเหร่าเขียว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสอง ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูณโรงเรียนบ้านผางอุดมสมบูรณ์วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง รวมอายุราชการ หก ปี สอง เดือน การปฏิบัติหน้าที่สอน ครู SAKORN PANTOng ปฏิบัติหน้าที่สอนดังนี้ สอนวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สอนวิชาศิลปะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอนวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอนวิชาประวัติศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี สอนกิจกรรมแนะแนว กิจกรรมชุมนุมวิทยาศาสตร์ และอบรมคุณธรรมจริยธรรม รวมจำนวนชั่วโมงที่สอน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติหน้าที่และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ครู SAKORN PANTOng ปฏิบัติหน้าที่และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายดังนี้ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เลขาฝ่ายบริหารงานทั่วไป ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี ครูที่ปรึกษาวงดุริยางค์ ฝึกฝนนักเรียนเข้าแข่งขันในกิจกรรมต่างๆ และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆเพื่อรับการประเมินขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง การมีวินัย ครู SAKORN PANTONG มีวินัยในตนเองยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคมปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีครู SAKORN PANTONG ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความอุตสาหะขยันอดทนมุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงานยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมมีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนายึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสมครู SAKORN PANTONG พึงระลึกเสมอว่าการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีส่งผลให้ผู้ที่ได้พบเห็นเกิดความประทับใจและนำไปปฏิบัติดำรงชีวิตตามแนวทางของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมายมีความประหยัดมัธยัสถ์อดออมดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียนเข้ารับการอบรมหลักสูตรเกี่ยวกับอาชีพที่หน่วยงานภายนอกจัดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ครู SAKORN PANTONG ให้ความรักและเมตตาศิษย์ทุกคนอย่างสม่ำเสมอโดยให้ความเอาใจใส่ช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆมีการส่งเสริมให้กำลังใจให้คำยกย่องชมเชยเป็นการเสริมแรงให้นักเรียนเกิดความมั่นใจ เป็นสมาชิกที่ดีสนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพและวิชาการอย่างสร้างสรรค์ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆมาใช้พัฒนางานในวิชาชีพรักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพและยกย่องเชิดชูเกียรติวิชาชีพ ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ครู SAKORN PANTONG ตระหนักดีว่าการเป็นครูที่ดีจะต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่และวิชาชีพอุทิศเวลาและเสียสละเพื่องานราชการโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยนอกจากเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนแล้วยังอบรมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมมีความเมตตาและเสียสละเพื่อส่วนรวม ด้านที่สองด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่งการเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนประกอบด้วย หนึ่ง ด้านการสอนครู SAKORN PANTONG มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนทั้งในชั่วโมงเรียนและนอกเวลาเรียนอย่างเป็นระบบทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น สอง แผนการจัดการเรียนรู้ครู SAKORN PANTONG ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้โดยมีคุณภาพสอดคล้องกับหลักสูตรผู้เรียนและบริบทของชุมชนมีองค์ประกอบของแผนครบถ้วนสอดคล้องกัน สาม สื่อนวัตกรรม ครู SAKORN PANTONG สามารถออกแบบและผลิตสื่อนวัตกรรมที่สอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ ถูกต้องตามหลักวิชาการ มีเอกสารการจัดการเรียนการสอนและสื่อการสอนที่หลากหลายมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในงานที่รับผิดชอบประกอบด้วย หนึ่ง การศึกษาหาความรู้ ครู SAKORN PANTONG ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ที่ทำให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น โดยการประชุมทางวิชาการ การอบรม การสัมมนาที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานในหน้าที่ สอง การประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ และการนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ครู SAKORN PANTONG มีการประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ และนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น แบบฝึกหัด เอกสารประกอบการเรียนการสอนและรายงานวิจัยในชั้นเรียน สาม การให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ ครู SAKORN PANTONG มีการให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ โดยการเป็นวิทยากรขยายผลการอบรมภายในโรงเรียน ด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน ครู SAKORN PANTONG ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนเพิ่มขึ้นจากก่อนเรียนคิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดสี่สอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ หกจุดสี่ศูนย์ ผลคะแนนการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตในระดับชาติ วิชาวิทยาศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ สองจุดห้าห้า คุณลักษณะอันพึงประสงค์ พบว่าผู้เรียนมีคุณลักษณะตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนดไว้ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย จากโอกาสที่ได้รับและความตั้งใจในการทำงาน ทำให้ครู SAKORN PANTONG มีผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจดังนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อนประเภทร่อนนานยิงยาง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนานสามมิติ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลครูผู้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามแนว Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การสร้างแบบจำลองกลุ่มดาวระดับดีมาก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ครูผู้ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน เกิดทักษะที่จำเป็นของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดีเด่น ประเภทด้านสื่อนวัตกรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง ครูผู้ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนเกิดทักษะที่จำเป็นของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดีเด่น ประเภทด้านการจัดการเรียนการสอน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง และได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท จากมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน ครู SAKORN PANTONG ปฏิบัติหน้าที่โดยยึดมั่นในอุดมการณ์ มีจรรยาบรรณของความเป็นครู ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ ส่งเสริม สนับสนุน เอาใจใส่ให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการเรียนรู้ มีความรัก ความเมตตา และความปรารถนาดีต่อศิษย์และเป็นแบบอย่างที่ดีเสมอมา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมินเพื่อขอมีวิทยาฐานะในวันนี้ ครู SAKORN PANTONG ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอขอบพระคุณค่ะ